เขาบอกว่าคือไตระยะห้า คือบวมตุย
ใช่บวมเลย
หมอสั่งฟอก ไม่อยากฟอก
ค่ะ ใช่ เพราะว่าไตทำงานไม่ได้แล้วหมอคุณหมอว่า
อ๋อหมอบอกไตทำงานไม่ได้บวมตึ่ง
ใช่
แล้วก็เหนื่อย
ใช่ ใช่ ก็ไปโรงบาล ใช่ไหม แล้วระยะสุดท้ายแล้ว ทีนี้หมอก็เลยบอกว่าให้เขาฟอก น้องเขาไม่ยอมฟอก มันก็ต้องฟอกอาทิตย์ละ สาม วัน มากกว่านั้นหรือเปล่าไม่รู้ <chuckles>
เออ น้องก็ไม่ไหว
แต่ว่าเขาบวมมากเลยนะเหนื่อยแล้วก็ไปไม่ได้เลย
อืม
หนูก็เลยเห็นรีวิว หนูก็เลยว่าลองให้น้องดู ก็ไม่เสีย
อืม
เพราะว่ายังไงเราก็ไม่มีทางเลือกแล้วอะไร
อืมน้องสะใภ้เนี่ยเป็นโรคไต
ค่ะ
นี่คือความรักเผื่อแผ่ไปถึงน้อง ความรักที่เป็นแต่ผู้ให้สงสารเขาแล้วพอรับไปสองขวดแรกเป็นยังไงคะ
เราก็สงสารเขาไงคะใช่ น้องบอกว่าตัวยุบ ท้องก็เริ่มยุบ ยุบแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อย แต่หนูก็บอกให้เขาคุมอาหารไปด้วย
อืม
อะไรประมาณนี้
อืม ดีมาก นี่คือสิ่งที่ถูกต้องคือคนเป็นโรคไตอ่ะ
ใช่
ต้องคุมอาหารด้วย แล้วเราเจออันนี้พอดี และอะไรที่ทำให้มั่นใจในตัวสมุนไพรคุณหมออุบล
ก็เห็น ก็เข้าไปอ่านรายละเอียดเขาก็น่าเชื่อถือ ก็ซื้อมาทานเอง ก็เหมือนกับว่าจะดูแลสุขภาพเรา
อืม
ใช่ไหม แต่พอดีเผอิญว่ามีน้องโทรมา อาการเป็นอย่างงี้ ๆก็เลยคิดว่าลองดูสิว่ามันจะเกี่ยวข้องกัน
อืม
แล้วก็เข้าไปดูรีวิว ก็น่าจะเชื่อถือได้อยู่ <chuckles>
<laughs> พอมาประสบกับตัวเองแล้วตกลงเชื่อถือได้ไหม
ใช่ค่ะ ก็คิดว่าดีนะ
ได้ใช่ไหม
นะคะก็โอเคนะคะ
คะ ดีเลยใช่ไหม
ค่ะดีค่ะ
อ๋อ ก็น้องก็ไม่ได้ฟอกมาแปดเก้า
ยังไม่ยังไม่ต้องฟอกค่ะ
เดือนแล้วยังไม่ต้องฟอก
ค่ะ
แต่ก็ต้องควบคุมอาหารต่อไปนะคะ
ใช่ให้เขาควบคุม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แพรมากมารบกวนเวลาเท่านี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ